When I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. I get older, I will.
เอ้ยมัน
เฮ้ยมองหน้ามองหน้าไม่ได้ มองหน้าหนูอ่ะ
มันนึกว่าเพื่อนมันหรือเปล่าน้องนาย
เออ
พี่นายบอกว่า
เดี๋ยวมันจะจับ
แม่แม่พี่นายบอกว่าถ้าพี่นายเจอพี่นายจะจ้องหน้ามัน กายจ้องไหม
เอาดีไม่เอาดีกว่าอะไรกลัว มันลูกมันนี่นานมันตัวหนึ่งใหญ่ตัวใหญ่กว่านี้
มันมีพ่อ
เฮ้ยน่ากลัว ไม่กล้าไม่กล้า
น้องนายถ้าเราไม่รู้อ่ะเราเปิดประตูไปปึ๊บ
เออใช่
น้องนาย
แล้วรองเท้าเราอ่ะ
นี่น้องนายแม่แมลงมาแมลงมา
เฮ้ย
แมลง
น่ากลัว
กูมันเพลิดเพลินกับแมลงมากเลยอ่ะ
ไม่กล้าออกนอกบ้านแล้วอ่ะ